สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้มีฟุตบอลลงสนามกันเยอะนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาฝากแฟนๆนะครับเป็นฟุตบอลเซกุนด้าสเปนนะครับหรือว่าฟุตบอลสเปนลีกรองนะครับวันนี้เลือกคู่กาดิสนะครับทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับทีมอันดับเจ็ดนะครับคู่นี้เรทเปิดมากาดิสต่อเสมอครบครึ่งลบน้ำนะครับถือว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างที่จะดูดีสูสีพอสมควรนะครับกาดิสนั้นเป็นฟุตบอลเหนียวโดยธรรมชาตินะครับผมไปดูผลงานในลีกปีนี้พวกเขาเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้ไม่ค่อยเยอะนะครับได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเกมรับนั้นเล่นได้ค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับในขณะที่ราโยเบกาโนเองนะครับก็ฟอร์มโดยรวมดีขึ้นนะครับวันนี้สภาพทีมนะครับของทั้งคู่ มีปัญหานิดหน่อยนะครับแข้งตัวหลักนั้น ติดโทษแบนฝ่ายละหนึ่งคนนะครับดังนั้นวันนี้ไม่มีใคร ได้เปรียบเสียเปรียบมากนักนะครับคู่นี้ผมชอบราโยเบเยกาโน่นะครับมองว่าทีมเยือนนั้น เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเกมรุกก็ดูดุดันพอสมควรนะครับดังนั้นวันนี้เชื่อว่าราโยบาเยกาโน่นะครับมีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอกาดิสได้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเบียดชนะได้ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์ราโยบาเยกาโน่ไปดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากและกดแชร์ด้วยนะครับคืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ